โอ้ น้ำพี่น้อง น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
ยิ้มแน่ น้ำหลายไปนี่ ความรู้สึกนี่ก็ โอ้โห ข้าวนานี่บ่อยากคิด
ฮอดไส
บ่เลิกนะ
แฮงตื้นทางนั้น
ลอยเลย
เปิดลอยเอา
ได้บ่ปลา
ได้
ได้
แกส่งได้
มีเมียทหารนะ
แกส่งลอยน้ำ
บักเขือ ปลา ปลา
เอาปลาเลย เอา
ใส่ ใส่
เออ เอา
อ๋อ พี่น้อง ปลาหลาย เขาเจ้ามาแต่ตึกปลาเนาะ ตอนแลง บ่ มันถ่ายอยู่นะ จังหวะนี้พี่น้องเนาะ ถ่ายหนังเนาะ ภาพยนตร์ หนังหลอนเนาะพี่น้อง นี่เป็นหนังผี
อันนี้คืออุปกรณ์การแสดง
มาแต่แสดงคอนเสิร์ตนี่
ออกงานมื้อแรก
ออกงาน ขากลับน้ำท่วมจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้ลอยน้ำนี่ เบิ่งเกิบทางห้องก็ฮู้นะว่างาน โอ้ย ใส่แต่งตัวมาดีๆ พี่น้องเอ้ย น้ำก็ท่วมขากลับ ตาย ตายแบบนี้ เย็น
ไปแก้ว มาได้ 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 โอ้ย บ่ได้ยินเลย
เห็นบ่ เห็นหาเข้ามาอีนี่ บ่คุณเชื่อแกส่ง
เขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดตรมร้องไห้
นักฮ้องก็ฮ้องเพลงกลับไปเลยนี่
จะพากันเลาะแคมหลายได้ จนยันมันลิ้นนะ
อยู่เฮือนก็เอา